สวัสดีครับผมเพื่อนผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้ผมก็มีซุ้มกอจิ๋วๆนะฮะซุ้มกอพิมพ์เล็กสวยงาม นะครับ เอามาให้ชมกัน นะครับ สวยงามทุกองค์มีอยู่ 4-5 องค์นะฮะ เพราะว่าเสนอไปแต่องค์ใหญ่ๆ วันนี้ก็จะเสนอองค์เล็กๆบ้างนะครับ เพราะว่า เผื่อจะมีคนชอบ ให้ลูกหลานได้คล้องกัน นะครับ ป้องกันตัว หรือทำมาค้าขายดี เจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็มารับกันไปนะครับ ราคาย่อมเยา นะครับ พระชาวบ้าน พระผมไม่ใช่พระที่ได้มาจาก นั่นหรอกได้ก็ได้มาจากชาวบ้านส่วนใหญ่ อย่างที่ผมเคยบอกฮะว่า บางคนแล้ว ข้าวไม่มีกินบ้างเอาข้าวไม่มีกินก็โทรมาว่าไม่มีข้าวกินแล้ว ก็ เท่านี้เท่านี้อะไรเราก็โอเคก็ไปช่วยเขา เขาก็หาแลกเปลี่ยนให้สิ่งนี้มานะครับ บางคนค่าไฟค่าน้ำอะไรพวกนี้ต่างๆพวกนี้ก็มันก็อาจจะมีปัญหาแถวต่างจังหวัด นะครับ เพราะส่วนใหญ่ก็จะทำไร่ทำสวนกันหรือรับจ้างนะครับ คนสมัยก่อนๆที่เขาทำกัน ทำงานกันค่าแรงมันก็วันมันก็ไม่ได้มากนะฮะแต่ค่าน้ำค่าไฟมันก็ปกติเหมือนทั่วไป อันไหนที่บ้านที่หลายคนหน่อยก็เยอะหน่อยนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อน เราไม่ต้องใช้ขุดบ่อเองได้ นะครับ ขุดบ่อ เองได้ตักน้ำมาโพงเขาเรียกโพงน้ำมาเงี้ยมันก็เอามาใช้ภายในครอบครัวได้ แต่สมัยนี้มันยากนะครับ สมัยก่อนนี้ถ้าแถวต่างจังหวัดน้ำท่วมก็ท่วมเป็นเดือน เดี๋ยวนี้มันก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมแล้วนอกจากมาที่หนักจริงๆใหญ่จริงๆนะครับเมื่อก่อนนี้ถ้าน้ำท่วมเป็นเดือนเนี่ยต้องเดินลุยน้ำมา เป็นกิโล2 กิโลมาซื้อข้าวแล้วก็กลับเข้าไปเงี้ยไปอยู่ในบ้านก็ไม่ทำอะไรแล้ว มันก็ไปนอนอยู่ทั้งวันในบ้านเนี่ยกินกันอย่างเดียว แล้วก็หากับข้าวกับปลากินกันสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ของชาวบ้านก็คือ พริกเกลือน้ำปลาอะไรพวกนี้สำคัญนะครับ แต่พอมายุคนี้แล้ว อาหารเหมือนเมื่อก่อนนี่พวกปลาพวกอะไรมันก็ไม่ค่อยมีละ มันก็จะต้องอาศัยทางตลาดอย่างเดียวนะครับ พวกผักหญ้าอะไรต่างๆ มันก็ จะโดนยาฉีดเกือบหมดแล้วไม่เหลือนะครับ สมัยก่อนๆนี้เวลาฝนตกที่น้ำไหลที่หอยเต็มไปหมดพวกหอยแครงหอยอะไรเงี้ยหอยแครงโบราณเนี้ยสมัยตายเรียบไม่เหลือ ปูนี่จับได้ที่เป็นกระมังกระมังเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยมีแล้วแถวแถวภาคกลาง แถวอะไรเงี้ยมันก็น้อยลงไปหมดนะครับ เพราะมันโดนยากัน ไปส่วนใหญ่แล้วก็มันก็สูญพันธุ์ไปเลยบางอย่างนะครับ โอเค ถ้า ก็จะมีกันอยู่ 5 องค์นะครับ ถ้าสนใจก็กด ติดกด contact มาทักมานะครับ หรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม นะครับผม เพื่อที่จะได้ กระจายออกไปเยอะให้คนได้เห็นเยอะๆ ขอบคุณมากครับผม ครับ สวัสดีครับ